สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money สองสี่ห้า นะครับ กับรายการ Binary Free for You นะครับผมในคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็นำบอท มาให้สมาชิกได้นำไปใช้งานกันฟรีๆนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่ทราบนะครับว่า binary dot com คืออะไรนะครับ binary dot com นะครับผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ binary dot com นะครับเป็นโบรกเทรด Binary นะครับ ที่เปิดมานานแล้วนะครับเกือบ สามสิบ ปีนะครับผม เป็นโบรกเทรด Binary โดยตรงนะครับ และมีให้เทรด Forex ด้วยนะครับ โดยเทรดบนอ่า เอ็ม ที ไฟว์ นั่นเองนะครับ เทรดบน MetaTrader ไฟว์ นะครับ ซึ่งการเทรดอ่า Binary เนี่ยนะครับ ซึ่งทั่วไป แต่ละโบรกเนี่ยนะครับก็จะเทรด call put ซื้อขายธรรมดานะครับ แต่ binary dot com นะครับเขาจะมีให้เลือกเทรดนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ ปิดราคาในโซน ปิดราคานอกโซนนะครับ หรือราคาสูงกว่าที่กำหนด หรือราคาต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ ตัวเลขเหมือนกัน หรือตัวเลขไม่เหมือนกัน ตัวเลขต่ำกว่า หรือตัวเลขสูงกว่านะครับ รูปแบบการเทรด จะเยอะที่สุดนะครับในบรรดาโบรกเทรดนะครับผมโบรกเทรดทั่วไปจะมีแค่ call put นะครับซื้อขายนะครับ แต่นี้เขาจะมีให้เลือกเทรด รูปแบบอื่นๆเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ up down นะครับขึ้นลง touch no touch แตะไม่แตะนะครับ in out ปิดนอกหรือปิดใน Asian นะครับผม digit นะครับก็คือการเทรดตัวเลขนะครับผม ตัวนี้ล็อกล็อกก็คืออปิดราคานอก ปิดราคาในหรือว่า ปิดราคาต่ำกว่า หรือปิดราคาสูงกว่านะครับ ก็ฟังก์ชันพวกนี้นะครับจะมีให้ใช้งานในเฉพาะ binary dot com เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับคร่าวๆช่องทางนะครับ การฝากนะครับก็สามารถฝากได้ ทั้งธนาคาร บัตร e-wallet และเหรียญดิจิตอลนะครับผม ถอนก็เหมือนกันถอนธนาคารนะครับ wallet นะครับเหรียญดิจิตอลนะครับ ส่วนการเทรดนะครับก็สามารถใช้สกุลเงินดอลลาร์นะครับยูโรหรือสกุลเงินอะไรก็ได้ตามที่เราเลือกนะครับ หรือใช้เหรียญ ดิจิตอลมาเทรดก็ได้นะครับรองรับ บี ที ซี บี ที เอช อี ที เอช แอล ที ซี นะครับสามารถนำเหรียญดิจิตอลเนี่ย มาทำการเทรดได้นะครับ ปกติเราใช้เงินดอลในการเทรดใช่ไหมครับ อันนี้ก็สามารถนำเหรียญดิจิตอลเนี่ยมาเทรดได้นะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญเก็บไว้เยอะนะครับผมอยากจะ นำออกมาใช้งานนะครับ แต่ไม่อยากจะแลกอะไรประมาณนี้ก็สามารถเอามาเทรดได้นะครับ เวลาถอนกลับก็ถอนเป็นเหรียญกลับได้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะครับ หลังจากท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ โหลดไฟล์ที่ผมลงไว้ให้ใน Telegram เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือจะเป็นบอท RSI เก้าสิบ สิบ New High Low นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ทำการเปิดหน้าต่าง Binary Bot ขึ้นมานะครับผม พอเปิดมาแล้วก็จะหน้าต่างหน้าตาแบบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการโหลดไฟล์ลงมานะครับ โหลดไฟล์มาก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องเซตตั้งค่านะครับมีคูณ martingale นะครับ ตัดขาดทุนกำไรที่ต้องการราคาไม้ ต่อไปไม้แรกอันเนี้ยให้เหมือนกันนะครับ ให้เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็ติ๊กนะครับ แค่นี้นะครับ ปรับแค่นี้แหละนะครับ ส่วนวิธีการเลือกตลาดนะครับ ก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ผมเคยบอกอยู่นะครับ ก็แค่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตลาด เปลี่ยนเป็น up down นะครับ เปลี่ยนเป็น call put ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอ่าเป็นทั้งหมดนะครับผม ก็คือตามตามบอทเดิมมันเลยนะครับอ่าสมมุติถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้แล้วอ่ะตรงนี้มันจะเซตใหม่หมดนะครับ แล้วถ้าเรามาเซตตรงนี้เป็น digit เป็นอย่างอื่นเนี่ยนะครับ กลยุทธ์ของบอทตัวนี้จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรรูปแบบการเทรดกับกลยุทธ์ของบอทเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นนะครับอ่ะเตรียม run ได้เลยนะครับ ก็อธิบายไป run ไปให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ตลาดเท่าไหร่นะครับห้าสิบ Index นะครับ ก็เลือก ห้าสิบ Index นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า binary dot com นะครับเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ จะหยุดปีใหม่ หยุดตรุษจีน หยุดวันฮาโลวีน หรืออะไรก็ตาม เขาไม่มีวันหยุดนะครับ หมายถึงตลาดนะครับ ตลาดเนี้ยนะครับ ตลาด Index เนี่ย Volatility Index เนี่ย ของเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอด หนึ่ง ปีนะครับ ไม่มีปิดนะครับ ผมไม่มีปิด เพราะว่าตลาดเนี้ยมันรันบนพื้นฐานข้อมูลของโบรกเขาโดยตรงนะครับ ยิ่งคนมาเทรดใน Binary นะครับตลาดมันก็มีความผันผวนนะครับผม ยิ่งมีคนซื้อเยอะตลาดมันก็ขึ้นมีคนขายเยอะมันก็ลงอะไรประมาณนี้นะครับเขาอ้างอิงบนเว็บไซต์ของเราเลยของเขาเลยนะครับไอตลาด volatility index เนี่ยนะครับเขาเลยตลาดนี้เลยไม่มีการปิดตัวลงนะครับ ในกรณีที่ท่านเทรดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ตลาดโลกนะครับ พวกทองน้ำมันนะครับ พวกสินทรัพย์ หรือโภคภัณฑ์นะครับ ดัชนีหุ้นหรือว่าคู่สกุลเงินอะไรต่างๆเนี่ย มันเปิดจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ เสาร์อาทิตย์มันปิด เสาร์อาทิตย์ปิดเนี่ย เราก็สามารถมาเทรดใน binary dot com ได้นะครับ โดยมาเทรดตลาด volatility index ของ binary dot com เขานะครับผมประมาณนั้นนะครับสำหรับท่านที่ เป็นเทรดเดอร์ full time นะครับ คือไม่อยากให้เสาร์อาทิตย์มันว่างเปล่าก็สามารถมาเทรดในนี้ได้นะครับผมอ่ะคลิก run เลยนะครับ ใส่รหัสเช่นเคยนะครับอ่ะใส่รหัสเรียบร้อยก็รอนะครับผม รอนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ ผมจะย้ำตลอดว่าบอทหรือ อี เอ ทุกตัวนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งปีนะครับ หรือตลอดทั้ง season หรือว่าตลอดทั้งสภาพตลาดหรือ ตลอดไปนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นานขนาดนั้น เพราะว่ามันต้องมีการอัปเดตนะครับ บอทเนี่ยมันเหมือนเดิม อี เอ มันเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปคือตลาดนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ขึ้นอยู่สภาวะเศรษฐกิจโลก เหตุการณ์ต่างๆ อะไรก็ว่าไปนะครับ บอท อี เอ เครื่องมือต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนไปคือตลาดนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเรา run เนี่ย เราจะสังเกตนะครับ มีบางช่วงที่โอ้ win ต่อกันเลยนะครับ สิบสอง ไม้ สิบห้า ไม้ แปด ไม้ เก้า ไม้ สิบ ไม้ win ยาวๆเลยนะครับ บางช่วง เสีย สาม ไม้ติดอย่างเงี้ยนะครับผม สอง ไม้ติดนะครับ สี่ ไม้ติดก็ยังมีอย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่ win ตลอดเหมือนตอนนั้นนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าให้เลือกตลาดนะครับ ให้เหมาะกับบอทนะครับ เลือกตลาดให้เหมาะกับบอทนะครับ เพราะว่าบอทเนี่ยเขาเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปคือตลาดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนักพัฒนาเนี่ยเขาถึงต้องพัฒนาโปรแกรมเขาตลอดเวลาพวก อี เอ นะครับ หรือว่าบอทเนี่ยเขาต้องมีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ ถามว่าตัวเดิมมันใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าตลาดมันเป็นใจกับ บอทหรือ อี เอ ตัวนั้นนะครับ ที่เขาได้วางแผนไว้นะครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นใจตลาดมันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ได้เดินทางเหมือนเดิมแล้วนะครับ มันเปลี่ยนเส้นทางในการเดินแล้ว บอทหรือ อี เอ ตัวนั้นโอกาสที่จะ ชนะ สูงเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น win สิบไม้เสียสิบอ่าเสียสามไม้อย่างเงี้ย win สิบไม้เสียสามไม้ win สิบไม้เสียสองไม้ win สิบไม้เสียหนึ่งไม้ หรือว่า win สิบไม้ไม่เสียเลยอย่างเงี้ย พอมันผ่านมาระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือตลาดมันเปลี่ยนทางเดิน จาก win สิบไม้อาจจะเสียห้าไม้ win สิบไม้เสียสี่ไม้นะครับ หรือ win สิบไม้เสียหกไม้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้น การพัฒนาบอทหรือ อี เอ เนี่ย มันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็บอทตัวนี้นะครับจะเข้าออเดอร์ช้านิดนึงนะครับ <laughs> ช้านิดนึงสำหรับใครที่ชอบบอทที่อ่า ช้าๆนะครับ ช้าแต่ชัวร์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ช้าแล้วมั่วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นบอทกลุ่มที่สองนะ มันมีเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ของมันอยู่นะครับ อ่าคือช้าแต่ชัวร์นะครับ ชัวร์แต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าก็คือ มันจะรอให้ใช่ที่สุดนะครับ แล้วเข้าออเดอร์นะครับ คือหลังจากนั้นจะชนะหรือเสียเนี่ย ก็อยู่ที่ จังหวะแล้วแหละนะครับ อยู่ที่จังหวะ แค่นั้นเองนะครับ คือบอทมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ มันก็เข้าออกออเดอร์ตาม แบบแผนนะครับ ที่นักพัฒนาได้วางกลยุทธ์ไว้แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ อันนี้คลิปจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวสมาชิกไปดาวน์โหลดใน Telegram มาใช้งานดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเข้าออเดอร์ช้านิดนึงนะครับผมอ่ะถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ